ตัวนี้นะคะเป็นแม่แมวที่ทรหดมาก คลอดลูกมาทั้งหมด4ตัว สีขาว3ตัว แล้วก็สีส้ม ไม่ใช่สีส้มสิ แมวสลิดอะ tabby cat 1 มันเป็นแมวที่เก่งมาก ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยอะ แต่มันก็สามารถเลี้ยงลูกได้แบบไปหาอาหารด้วยความยากลำบาก เสร็จแล้วก็ กลับมาให้นมลูกต่อ เป็นแม่ที่มีความรับผิดชอบสุดๆ เรารู้สึกประทับใจมาก แล้วคุณแม่เราก็เห็นมันนะคะ มันก็มาหาคุณแม่เราทุกวันเลย คุณแม่ก็แบบให้อาหารมัน เดี๋ยวเรารอดูว่าลูกๆมันจะออกมาไหม แต่ว่านี่เดี๋ยวมันกำลังจะเรียกลูกมา โอ้ยน้องมาแล้ว มากินสิ ไงหลังจากแมวมาอยู่
เฮ้ยแกดูนี้ดิ รากมันแบบล้มลงมาแล้วอะ ว่าจริง นี่ก็
ไหนใครเป็นคนทำลายต้นไม้ อะไรนะ
ไม่อยู่แน่เลย
หรอ อุ๊ยเพื่อนๆมีแมวแอบเข้าบ้านอะ เหมียว แอบเข้าบ้านเขาเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนแพรจาก Channel Dogra Knit นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันค่ะว่าช่วงนี้เรากำลังถักอะไรอยู่นะคะ คือจริงๆแล้วอะช่วงเนี้ยเรากำลังตัดคลิปที่สอนถักเสื้อตัวนี้นะคะ คือเสื้อตัวนี้ก็มันก็จะเป็นรูปแบบแบบเดิมๆอะเพื่อนๆ ก็คือเสื้อแขนกุด แบบครอปเป็นเสื้อกั๊กนะคะ แต่ว่าเราอะทำคลิปอันเนี้ยที่แตกต่างไปก็คือคลิปนี้จะเป็นการทำแบบละเอียดละเอียดเลยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยชัวร์เหมือนประมาณว่าเพื่อนๆดูคลิปอื่นๆที่เราสอนถักแล้วรู้สึกว่ามันดูแล้วมันยากเกินเพราะมันมีรายละเอียดของลายอะไรต่างๆ เราก็เลยทำอันนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นคลิปที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบยังไม่เคยถักเสื้อเลยแล้วอยากถักให้สำเร็จตัวแรกนะคะ เราก็เลยเนี่ยตั้งใจทำอยู่ แต่ด้วยความที่มันเป็นคลิปลักษณะแบบ สอนละเอียดละเอียดอะเพื่อนๆ มันทำให้แบบมันใช้เวลาตัดต่อนานแล้วเราแบบค่อนข้างเบื่อมากเวลาตัดต่อเราก็เลยตอนนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปขั้นนิดนึงค่ะ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ถักอะไรบ้าง ก็จะเป็น vlog ชิลๆนะคะ เพื่อนๆไม่ได้สอนถักอะไรเป็นพิเศษ แต่ก็แอบมีคิดอยู่แบบจากหลังจากที่เพื่อนๆเห็นตอนแรกที่เปิดคลิปว่ามีแมวมาอยู่ที่บ้านเราใช่ไหมคะเนี่ยตัวแม่มันก็ลงมาอยู่ข้างล่างกับเราตรงนี้ ก็คือ พอเรานั่งดูแมวเล่นกับแมวบ่อยๆ เราก็รู้สึกอยากทำ cat beanie เพิ่มขึ้นมาอีกอัน เราเคยทำแล้วอันหนึ่งนะ แต่เรารู้สึกว่าแบบมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมา คิดต่อว่าเดี๋ยวเราจะทำดีไหมในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวกหูแมวสีขาวค่ะ ให้เหมาะกับ แมวที่มาอยู่ที่บ้านเรานะคะ โอเค โปรเจกต์หลักๆนะคะ ที่เรากำลังพยายามทำอยู่ตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วเรากำลังทดลองไหม2แบบอยู่ค่ะ ในคลิปที่เราเหมือนเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็พยายามแชร์ไหมต่างๆ ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เราก็ รู้สึกว่าแบบ อยากจะแนะนำไหมที่ราคาแบบเหมาะกับค่าครองชีพของคนไทยค่ะ เวลาที่เราสอนถักเราจะได้เหมือนปักเลยว่าโอเคคลิปนี้เราใช้ไหมอันนี้นะเผื่อเพื่อนๆเวลาดูอ่ะจะได้แบบซื้อไหมตามได้เลยแล้วเวลางานที่ออกมามันจะได้ออกมาเหมือนกับคลิปที่เราสอนนะคะ เราว่ามันก็สะดวกดีสำหรับเพื่อนๆที่แบบยังไม่แน่ใจว่าจะอยากใช้ไหมแบบไหนอะไรอย่างนี้ แล้ว ก็จะมีไหม2ตัวค่ะเป็นไหมแบบเส้นใหญ่กับเส้นเล็กนะคะไหมเส้นใหญ่ก็จะเป็นอันเนี้ยที่เราใส่อยู่เสื้อตัวนี้นะคะแล้วก็จะเป็นไหมอันเดียวกับใน vlog ที่ผ่านมาด้วย ก็จะเป็นอันนี้ ก็เนี่ย เพื่อนๆคือ เราคิดว่าคลิปนี้นะคะเราจะใส่พวกเนี้ยแหละที่เราถักออกไปข้างนอกในช่วงที่อากาศร้อนแบบเนี้ยเราจะได้มาพิสูจน์เลยว่าแบบใส่แล้วมันเป็นยังไงนะคะ โหเรารู้สึกว่าแบบ ในช่วงที่อากาศร้อนขนาดนี้ในเมืองไทยมันก็เป็นโอกาสที่ดีเลยที่จะได้ทดลอง ดีนี่หมายถึงว่าแบบโหดดีนะที่ผ่านๆมาอากาศเบอร์นี้เลยอะประมาณแบบ37องศาเราก็ใส่ไปข้างนอกนะคะเพื่อนแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่เป็นเสื้อคลุมทับแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าได้อยู่นะแบบมันก็ร้อนแหละคือช่วงนี้ยังไงมันก็ร้อนอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะใส่อะไรจะใส่ชุดว่ายน้ำมันก็คงร้อนอยู่ดีนะคะเพื่อนๆแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่เกินอะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราจะได้เอามาแนะนำให้เพื่อนๆต่อได้รวมทั้งเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ ของไหมทั้ง2ชนิดให้เพื่อนๆไปหาซื้อกันได้นะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วเรากำลังรีบแหละเดี๋ยวเราต้องรีบไปส่งของให้ลูกค้าก่อนคือเดี๋ยวเราเดินไปส่งได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปส่งของกันแล้วเราก็จะใส่เสื้อตัวนี้ไปนะคะ โอเคจะใส่เสื้อตัวนี้ไปแล้วก็เราจะใส่เสื้อคลุมแบบนี้ไปด้วย คือจริงๆใส่เสื้อคลุมมันก็ร้อนขึ้นเล็กน้อยนะแต่ว่าแบบเราไม่อยากเดินเอวลอยนะคะในซอยบ้านตัวเองไปส่งของกันค่ะ ปิดประตูแล้วนะ
ไม่ได้
ป๊าป๊าออกไปยังเหรอคะ
อ๋อออกไปแล้วครับ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ อ๋อเดินไปส่งของมันมีตรงนี้ใช่ไหมคะที่เดินออกนอกซอยไปแล้วทางขวาตรงเนี้ยใช่ไหมคะไอ้ทางซ้ายหรือขวา โอ้ my god นะเพื่อนๆไกลมาก ไกลมากแล้วนะ โทษนะคะสามารถส่งตรงนี้ได้เลยไหมคะ อ้วน โอ้ยมีหมาคิดถึงมาอ้วนอยากเข้ากล้องใช่ไหมมา อยู่เรามองกล้องหน่อยได้ไหมอะ ยูโรอย่าชนขากล้องกล้องสั่นเลยอะ นี่ลงไปแค่ชั่วโมงเดียวคิดถึง โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็หายเครียดหายเหนื่อยแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือปกติเนี่ยเวลาเราจะส่งของให้ลูกค้า เราก็จะ book ในแอปแอปหนึ่งนะคะ เป็นแอปของขนส่งอันนึงนั่นแหละ ปกติแล้วเวลาพอเรา book เสร็จเนี่ย เขาก็จะมารับภายในวันนั้นใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้อยู่ๆเขาก็เรา book เมื่อวาน แล้วเขาก็ไม่มานะทั้งวันเลย แล้วพอมาวันนี้เราก็เลยเหมือนแบบ book ใหม่อีกรอบนึง แล้วพอเรา book เสร็จมันจะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะของคนที่จะมารับ เราเลยโทรหาเขาว่าแบบ วันนี้จะเข้ามาไหมคะ แล้วเขาก็ถามที่อยู่อะไรเงี้ย เราก็บอกที่อยู่เราไป เขาก็บอกว่า เอ้ยผมไม่รับงานตรงที่อยู่นั้น เราก็เลยแบบแล้วอย่างนี้ให้เราทำยังไง เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโอนไปให้อีกคนนึงที่รับงานในละแวกที่เราอยู่นะคะ เราก็โอเค เราก็รอเช็ค พอเช็คว่าเขาเปลี่ยนคนให้แล้วเนี่ย เราก็โทรไปนะคะ เบอร์คนใหม่ว่าแบบจะมาไหมคะวันนี้ เขาก็ตอบว่าเฮ้ยเขาไม่รับเหมือนกันตรงเนี้ย เราก็เลยแบบ แล้วอย่างนี้จะให้เราทำยังไงคะ อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ทำเสียงแบบเหมือนวีนแบบเมื่อกี้นะ แต่เราแค่บอกว่าแล้วอย่างนี้ทำไมทุกคนพูดอย่างเงี้ย แล้วเราจะทำยังไง ถ้าไม่มีใครรับงาน เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขามารับก็ได้ แต่ว่าเหมือนเขาก็ไม่ชัวร์ว่าจะมาได้กี่โมง แล้วเราก็แบบเหมือนกลัวเขาจะไม่มาค่ะ แต่เขาบอกเราว่าเนี่ยจริงๆอ่ะในซอยบ้านเราแบบใกล้ๆเลยอ่ะโกดังมันอยู่ตรงนั้น เราไปส่งที่โกดังเองก็ได้นะ เราก็แบบ จริงเหรอ เราไม่เคยรู้เลยว่าเหมือนแบบเราเดินไปได้เหรอจากบ้านเราเนี่ย เขาบอกว่าใช่ เราก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวเราไปส่งเอง คือถ้ารู้อย่างเงี้ยเราก็ไปส่งเองตั้งแต่แรกแล้วอะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปแบบเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็น ก็คือมันก็ไม่ได้อยู่ในซอยบ้านเราหรอก เราก็ต้องออกไป ข้างนอกนะคะ มันก็ไม่ได้ไกลมาก มันเป็นระยะทางที่แบบเราพอเดินได้นะ ก็โอเคเลยแหละ เราคิดว่าหลังจากนี้เราก็คงใช้วิธีนี้ในการส่งของแล้ว จะไม่ต้องเครียดเกินว่าแบบ เอ้ย เขาจะมาหรือไม่มาอะไรอย่างงี้ นั่นแหละค่ะ เราก็ใส่เสื้อตัวนี้ อุ้ย เราก็ใส่เสื้อตัวนี้นะคะ เดินไปส่งของ ก็ อากาศมันร้อนมากจริงๆอ่ะเพื่อนๆ เราก็แบบ ก็ร้อนนะ เราก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เอ้ยไม่เลยไหมอันนี้โอเคมากไม่ร้อน แต่ว่าแบบในความเป็นจริงคือมันร้อนอะเพื่อนๆ ไม่ได้ร้อนขนาดที่แบบใส่ไม่ได้นะ ถ้ามันเป็นพวกอะคริลิกหรือพวกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราว่ามันไม่ได้เลยอะเพื่อนๆมันคงจะเป็นลม แต่อันนี้เรายังรู้สึกว่าแบบลมเย็นสบายอยู่ แต่เหมือนด้วยความอากาศร้อนเนาะ มันก็ นั่นแหละ เราสั่งของมานะคะ มา unbox กันเถอะ มีฐานมาให้ด้วย ว้าว นาฬิกาปลุกนะคะเพื่อนๆ เป็นนาฬิกาปลุกแบบเหมือน สมัยก่อนนิดนึงอะ เอ้ยสวยอะชอบ เราซื้อมาราคารวมค่าส่งอะ590 กว่าบาทค่ะ เราอยากใช้นาฬิกาปลุกแบบนี้เพราะว่า เราจะได้ใช้มือถือน้อยลงนะ เราเบลอง่ายอะเวลาเราใช้มือถือเราก็พยายามจะแบบปิดมือถือตลอด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยปลุกเลยเหรอ อุ้ย เฮ้ยมันสวยมากเลยอะ มันสวยกว่าในรูปอีก คือมันเป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่ามันดูดีอะ ไหมที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีแค่ 2 รุ่นนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นไหมขนาด 200 กรัมทั้งคู่นะคะ ราคาอันเนี้ยจะอยู่ที่ 80-90 บาท จะเป็นรุ่นที่เส้นใหญ่กว่านะคะ เส้นขนาด 3 มิลค่ะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นเล็กขนาด 3 พลายค่ะ ราคาอยู่ที่ 110 บาทนะคะ เราคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแบรนด์นี้ผ่านๆตามาบ้างแล้วนะคะ ทั้ง2รุ่นเป็นไหม cotton ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงทีละอันนะคะ อันนี้ค่ะไหมเส้นใหญ่นะคะ ที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งก็คือ ไหมที่เราใช้ทำเสื้อตัวนี้ แล้วก็เสื้อตัวนี้ค่ะ จริงๆยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะอีกตัวหนึ่ง ไหมตัวนี้เนี่ยจุดเด่นคือความแห้งๆของไหม เวลาถักเสื้อออกมาเสื้อจะได้ความรู้สึกแบบ แห้งๆแบบเหมือน organic feel แบบคล้ายๆมูจินึกออกไหมคะ แบบแห้งๆแบบนั้นอะ ส่วนตัวเราก็ชอบค่ะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาถักมันกระด้างมือนิดนึงนะคะ ถักแล้วมันไม่ได้รู้สึกแบบลื่นไหลมาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเน้นผลลัพธ์นะคะ นี่ แล้วก็เวลาเราถักเสื้อตัวหนึ่งอย่างเสื้อตัวนี้เนี่ย เราใช้ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ ใช้แค่1กลุ่มกับอีกนิดๆเท่านั้นเอง อย่างเสื้อเราตัวหนึ่งไซส์ที่แบบเล็กๆ เราอาจจะใช้ประมาณ 300 กรัมนะคะ ถือว่าโอเคมากเลย เข็มที่เหมาะกับไหมรุ่นนี้นะคะ ลายธรรมดาเนี่ย ลายลูกฟูกเล็กอะ่ะ ก็ให้ใช้เข็มขนาดประมาณ 5.5 เราว่ากำลังดีค่ะ มันก็จะมีช่องลมหน่อย ไม่แน่นเกินนะคะ แต่ถ้าใครชอบงานแน่นๆเนี่ยจะใช้ประมาณ 5 มิลก็ได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นลายริบเนี่ย เราก็ต้องลดขนาดเข็มอยู่ที่ประมาณ 4 มิล 4.5 มิลประมาณนี้ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นไหมเส้นเล็กขนาด 3 พลายค่ะ อันนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันน่าจะเย็นสบายแล้วก็ perfect เลยนะสำหรับอากาศเมืองไทย เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ถักอะไรที่เสร็จเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อทดลองใส่ได้ค่ะ ก็จะเป็น cotton 100% ที่ เส้นแบบเล็กๆนะคะ ข้อเสียก็คือเวลาถักเนี่ยเราต้องใช้เข็มเบอร์เล็กนะคะ ที่เราใช้อยู่จะเป็นเข็มเบอร์ 3 มิลค่ะ ก็ค่อนข้างจะนานนะคะ กว่าจะได้งานเป็นชิ้นเป็นแผ่น แต่รู้สึกชอบนะ งานที่ออกมา ก็จะเป็นแบรนด์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อออนไลน์ได้ค่ะ เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้กระด้างมากค่ะ เรารู้สึกว่าก็ยังมีความนุ่มนิ่มอยู่เหมือนกันนะ เวลาถัก และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของชิ้นงานที่เรากำลังถักอยู่นะคะ ซึ่ง เราก็ ค่อยๆถักอยู่อันนี้เราใช้เสื้อยืดมูจิอะขนาดที่เรารู้สึกว่าพอดีอะเอามาใช้เป็นต้นแบบขนาดของเสื้อนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่างานเนี่ยมันจะมีความหดเล็กลงนิดนึง เพราะมันมีลายริบอยู่ข้างใน แต่ก็เดี๋ยวเราคิดว่าพอบล็อกแล้วมันก็น่าจะขนาดใช้ได้ค่ะ เรายังถักไม่เสร็จหรอกในคลิปนี้ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าๆนะคะ ค่อยมารีวิวให้เพื่อนๆฟังว่าไหมตัวนี้เนี่ย ใส่ขึ้นมา แล้วเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้ท้าพิสูจน์ความดีงามของ ไหมรุ่นที่เป็นเส้นเล็กอันเนี้ยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรายังถักไม่เสร็จเลย แต่ว่าเราก็ถักชิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเสื้อ2ตัวนี้นะคะ ก็คือผลงานการถักโดยใช้ไหมเส้นใหญ่ Cotton Jumbo ขนาด 3 มิลนะคะ ก็เท่าที่ใส่มานะคะ เดี๋ยวรีวิวให้สั้นๆง่ายๆก็คือ มันก็ร้อนนิดหน่อย ถ้าเป็นวันที่อากาศร้อนมากๆ เช่น 37-40 องศา เราคิดว่าแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าร้อนเกินที่จะใส่ในวันร้อนแบบนั้นนะคะ ส่วนตัวเราอะเราโอเค แล้วเราก็คิดว่าเราจะใช้ไหมอันนี้ต่อไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนขี้ร้อนมากๆอะเราก็คิดว่าอันนี้อาจจะเป็นไหมที่เส้นใหญ่ไปนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เป็นคนที่ขี้ร้อนนะคะ ก็สามารถซื้อไหมอันนี้แล้วก็มาถักเสื้อใส่ได้ค่ะ และนี่ก็คือเสื้อตัวที่3นะคะ ที่เราถักด้วยไหม Cotton Jumbo 3 มิลค่ะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่เคยลองใส่ออกไปข้างนอกเลยนะคะ ที่มาของเสื้อตัวนี้ก็คือมีน้องนะคะ คนนึงขอมาว่าอยากให้เราสอนถักเสื้อสายเดี่ยวค่ะ เราก็รู้สึกว่าจริงๆเราก็ควรจะสอนถักอะไรที่แบบเบสิกง่ายๆแบบเสื้อสายเดี่ยวนะ จากนั้นเราก็ไปคิดๆดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนพวกเสื้อสายเดี่ยวเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงก็คือมันเหมือนกับว่าถ้าเราทำสายเดี่ยวแล้วเนี่ยมันจะต้องมีสายเป็นเส้นขึ้นไปใช่ไหมคะ แล้วคือด้วยความที่ถักนิตติ้งมันมีความยืดหยุ่นอะสายมันก็จะมีความไม่คงที่นะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่แบบอาจจะไม่มั่นคงเท่าไหร่ ถ้าเราถักด้วยวิธีการถักนิตติ้ง อีกกรณีหนึ่งก็คือเราสามารถมัด เหมือนทำเป็นสายด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเราค่อยมามัดตรงไหล่อย่างเงี้ย ซึ่งเราก็แอบรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเช่นกัน เพราะว่าถ้าเกิดเรามัดไหล่อะแล้วมันหลุดขึ้นมาอะไรเงี้ย เราก็เลยเหมือนคิดอยู่อะว่าเราจะออกแบบยังไงดี แต่เราก็เหมือนเก็บเป็นข้อมูลไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนเพื่อนๆทำอะไรเบสิกประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราทำเป็นสายเดี่ยวเนี่ยแล้วผูกโบตรงไหล่อะเรารู้สึกว่ามันเป็นเสื้อคนละ feel กับ เสื้อสายเดี่ยวที่มัน clean clean ที่แบบเป็นสายเกลี้ยงๆอะเพื่อนๆนึกออกไหมคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราขอไปคิดก่อนละกัน ว่าจะทำยังไงดี เราก็เลยออกแบบเสื้อตัวนี้ขึ้นมานะคะ เป็นเสื้อกล้ามที่มีตัดต่อ ต่างๆแบบนี้ คือ เวลาที่เราถักอะไรเป็นลายลูกฟูกเล็กทั้งหมดแบบนี้เนี่ย งานมันจะม้วนขึ้นนึกออกไหมคะ เพราะว่าด้วยความที่มันอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลย แล้วมันเป็นนิดเนี่ย ยังไงมันก็จะม้วน เพราะว่ามันงัดมาทิศทางเดียวกัน มันก็จะม้วนนะคะ อันนี้เราก็เลยออกแบบให้มันมีเหมือนกระดูกปลา อย่างเงี้ยเป็นเส้น เพื่อให้งานเนี่ย เหมือนมีความแข็งๆอ่ะมาค้ำไม่ให้มัน ม้วนขึ้นไป เพื่อนๆฟังแล้วงงไหมคะ วิธีการที่เราใช้ออกแบบอันนี้นะคะ เราก็คือเหมือนแบ่งให้มันเป็น4ส่วน พอเป็น4ส่วนแล้วเนี่ย ส่วนที่เราจะทำเป็นต่อตรงเนี้ย เราจะถักเป็นลาย purl ตรงขอบนะคะ แล้วเราก็จะต่อจากด้านหลัง พอเราเย็บประกอบด้านหลังเนี่ย ด้านหน้ามันก็จะนูนขึ้นมาอย่างเงี้ย เหมือนจริงๆปกติด้านในเสื้อใช่ไหมคะ ที่มันจะนูน แต่อันนี้เราอยากให้ความนูนมันอยู่ข้างนอก เพื่อให้งานมันดูแบบเหมือนมีเป็นเส้นลงมาค่ะ เวลาเราออกแบบพวกเสื้อผ้าไม่ว่าอะไรก็ตาม เรามักจะให้มันมีลายเส้น เพื่อเวลาที่ใส่อ่ะ มันจะทำให้คนใส่ดูเหมือนดูเพียวๆยาวๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นรสนิยมเฉยๆนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะท้าพิสูจน์ใส่อันเนี้ยออกไปข้างนอก เรา plan เอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไป ที่เยาวราชนะคะเพื่อนๆ ถ้าฝนไม่ตกนะ แต่ถ้าฝนตกก็อาจจะเปลี่ยน plan เป็นอย่างอื่นนะ
สถานีต่อไปสถานีท่าพระประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสถานีจรัญ13 และสถานีบางซื่อที่ชานชาลาหมายเลข3และ4ขอบคุณค่ะ Next station ท่าพระ
ที่เรามาเยาวราชในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเราตั้งใจมาที่คาเฟ่นี้ค่ะ ชื่อคาเฟ่ว่า Khiri Thai Tea นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า คือเมื่อวันก่อนน่ะเราได้ดูคลิปที่ชาวต่างชาติเขามาเที่ยวเมืองไทยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็มาดื่มชาที่ร้านนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นร้านที่ขายชาไทยโดยเฉพาะค่ะ ปกติเราไม่ค่อยรู้เรื่องชาไทยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ดื่ม แต่ว่าในคลิปนั้นน่ะที่ชาวต่างชาติเขามาเขารีวิวเอาไว้ว่าชาร้านเนี้ยคือดีมาก คือหอมแล้วก็ค่อนข้างเนียนนุ่ม เขาอธิบายอย่างเงี้ยนะคะ พอฟังแล้วเราก็อยากมาลองเลยแหละ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ทดลองนะคะ การใช้ไหมอันนี้เนี่ย เราก็ทดลองกับเสื้อหลายๆตัวแล้ว เราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่าไหมชนิดนี้เนี่ยนะคะ ดีค่ะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้นะคะ ก็ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของไหมทั้ง2ชนิดไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะมีอันเนี้ย ก็จะเป็นไหม จัมโบ้ Cotton Jumbo 3 มิลนะคะ กับอีกอันนึงก็จะเป็น3 ply เส้นเล็กกว่าค่ะ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อตามกันได้เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ ขอบคุณทุกการกดไลค์ แชร์ และ Subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ